เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม PokeSaga นั่นเองนะฮะแน่นอนนะครับว่าวันนี้นะครับได้มีการนะฮะอัพ patch ใหม่นั่นเองฮะก็สามารถนะครับเข้ามาดูในเกมได้นะฮะก็ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดอันใหม่ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ยังเข้าเกมไม่ได้สำหรับเฉพาะ Android แล้วก็ iOS เท่านั้นนะฮะระบบอื่นนี่ไม่มีนะ <laughs> นะไม่มีระบบอื่นนอกจาก2ตัวนี้นะครับก็จะทิ้งให้ใต้ล่าง description แล้วกันนะฮะเรามาดูข้างบนนี้ดีกว่าเราจะมาดูหน้าแรกกันตรงนี้ดีกว่านะครับว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างนะครับเรามาดูเจ้าเป็ดตัวนี้ดีกว่า <laughs> นะฮะ ที่อัปเดตมาใหม่นี่ก็คือชุดนะฮะ สังเกตว่าชุดผู้ชายนี่จะเป็น VP1 นะฮะก็จะบวกเลือด 5% Def 80 Special Def นะฮะ 80 นั่นเองนะฮะส่วนชุด VP5 นะครับนะลืมบอกไปนะฮะว่าใช้ 1,288 เพชรนะครับในการซื้อนะครับผม ส่วนชุด VP5 นะฮะก็จะเป็นชุดนี้นะครับเพิ่ม speed บวก 5% นะฮะ Attack 120 นะฮะแล้วก็เป็น Special Attack นั่นเองนะฮะ120 นะฮะก็จะบวกเป็น Attack ธรรมดาแล้วก็ Special Attack แล้วก็เป็น Speed นั่นเองนะฮะก็ซื้อในราคานะครับ 1,888 บาทนะฮะใน VP5 นะครับผมนะ ผมไม่รู้ว่าจะเอาหรือเปล่าคงไม่เอาแล้ว นะครับเติมแค่นี้ก็พอนะครับไม่เอาอะไรมากนะฮะเลเวลนะครับก็จะเพิ่มเป็นจากเลเวล80 กลายเป็น 90 นั่นเองนะจะเพิ่มเป็นเลเวล skill ค่าความสนิทตราอะไรพวกนี้นะฮะเลเวลตัวละครให้ถึงเลเวล 90 กันเลยทีเดียวนะครับผม เรามาดูตรงนี้ดีกว่าผจญภัยนะฮะก็จะเพิ่มเป็นเลเวล 900 นะครับจากเดิมเลเวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะตอนนี้ผมได้ 255 อยู่เลยนะครับ บวกไปบวกไปบวกไปโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ที่เข้ามาใหม่ครับอีกอย่างหนึ่งนะครับตรงแรกตรงนี้ฮะก็จะสามารถนะครับใช้เพชร200 เพชรนะครับในการรีหาโปเกมอนนั่นเองนะฮะใครที่ไม่ชอบใจโปเกมอนเซตนี้ท่านก็กดรีไป200 เพชรนะฮะก็จะขึ้นโปเกมอนเซตใหม่มาให้ท่านผู้ชมนะครับได้แลกกันนะครับ ถือว่าใช้200 เพชรแพงไหมผมว่าก็ค่อนข้างแพงนะแต่ไม่แพงสำหรับคนที่แบบ วันหนึ่งหาเพชรนี่ได้เป็นพันเป็นหมื่นนะฮะโอเค <laughs> นะวันหนึ่งนี่หาเป็นหมื่นนี่สุดยอดเลยนะครับโอ้ แล้วก็ระบบนะฮะการสุ่มดัดแปลงตัวนี้นะครับผมว่าระดับต่ำนี่มันก็จะสุ่มได้ของเยอะขึ้นนะเดี๋ยวผมลองสุ่มให้ดูนะครับ เห็นไหมว่าได้การ์ด EP นะฮะจำนวน10อัน16อันนะฮะเดี๋ยวสุ่มอีกครั้งดู ได้เยอะขึ้นมากนะครับเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้ผมสุ่มได้เป็นหินล้าง status นะฮะจำนวน16อันเลยทีเดียวนะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู เห็นไหมครับว่าได้มาตั้ง16อันนะครับ เรียกว่าขึ้นมาโคตรเยอะเลยนะครับการได้นะก็จะสุ่มไปเรื่อยๆแล้วกัน เห็นไหมครับว่า ได้มาแล้วนะครับ16อันเลยทีเดียวนะฮะก็ใครที่อยากได้หินล้าง status นะฮะเอาเงินมาเผาตรงนี้ได้นะครับผม <laughs> ก็จะได้มาจำนวนมากสุดของมันเลยนะก็จะเป็น16อันนะครับ มาหาได้นะครับตรงนี้ อันดับนะครับนี่บอสโลกนี่ก็จะเปลี่ยนไปนะฮะก็จะรวมเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะครับบอสโลกก็จะมีแต่ละเซิร์ฟนะฮะก็จะรวมทั้งหมดเลยนะครับไว้ที่นี้ที่เดียวนะครับผม แล้วก็ระบบที่เปลี่ยนไปก็คือบอสโลกนั่นเองฮะอยู่ไหนบอสโลก <laughs> หาก่อนนะฮะอยู่ไหนนี่ฮะก็จะเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากเลยนะครับก็ รอประมาณ2 ทุ่มแล้วกันนะฮะเดี๋ยวค่อยมาดูเองแล้วกันนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนไปหรือว่าตรงนี้มันคืออะไรลำดับ1 2 3 4 5 6อะไรประมาณนี้มันคืออะไรนะครับก็สามารถนะครับมา ดูเองแล้วกันนะฮะตอนนี้ผมก็ไม่ทราบแล้วกันนะตอนนี้เวลา 15 นาฬิกาอยู่เลยนะครับก็เพิ่งมากลับบ้านมานะครับ ตรงแรก item นี้ฮะก็ไม่มีอะไรมากมายฮะเหมือนเดิมนะครับผม ร้านค้าอุปกรณ์ก็เหมือนเดิมร้านค้าอันนี้ก็เหมือนเดิมฮะเพิ่มมาแค่สล็อตเดียวนะครับผมไม่รู้ว่ามีอยู่แล้วหรือเปล่านะฮะประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมนะฮะซื้อการ์ดนี่ไปนะครับ20เอง นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปด่านผจญภัยฮะด่าน Green Zone ก็จะมีโปเกมอนนะฮะ drop มากมายเลยแอปซออะไรแกะนี่เดลิวอะไรประมาณนี้ฮะที่สำคัญนะมีบาร์กอนเอนเต้อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ไอตัวนี้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าใครที่อยากได้นะครับก็สามารถนะครับมาผ่านด่านแถวนี้ได้เลยนะฮะที่พีคสุดก็มีเอนเต้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าสุดยอดไปเลย <laughs> นะครับ ตอนนี้ผมถึงนี่อยู่เลยเดี๋ยวมาเล่นดีกว่าด่านหนึ่งนะครับก็จะเป็นบอสอาซิอุสนั่นเองนะฮะผมว่าผมตายก่อนแน่นอนเลยนะครับ ดูใครนะครับ skill แรกไปเดี๋ยวมันปรับคูณหนึ่งให้ไหมวะเนี่ย ดอนบินไปก่อนฮะอ๋อตายหมดเลยนะครับผม buff ก่อน แล้วก็ skill 2ไปไม่ตายนะฮะ อุ้ยยิงเบามากเลยนะครับแกะ ไปบวกอะไรมาวะเนี่ยไอตัวนี้ ตบไป ดอนนี่ยังตบแรงกว่าเยอะเลย โหตีเข้า 6,000 ไอ้บ้า เอาละครับตอนนี้ก็เป็นการโจมตีของไคริวนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะหาตอนที่โจมตีแบบได้เปรียบไม่มีเลยนะฮะเอาเป็นการ โจมตีแบบนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็ดอนก็บินไปครับ ulti นี่ก็ใช้ไปเลยนะฮะโอเค ulti นี่ก็ใช้ไปก่อนเอ้ยเดี๋ยวผมกดผิดว่ะ ชิบหายละ ตายนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยมาผ่านแล้วกันนะข้ามไปเรื่องนี้ไปก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยมาผ่านที่หลังแล้วกันนะผมกด skill ผิดไปนิดนึงนะฮะตอนนี้มีการสุ่มนะฮะ หนึ่งครั้งนั่นเองนะฮะก็ได้เลยอ๋อได้เป็นขนมปังนะครับ31อันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็มีตรงไหนอีกที่เรายังไม่ได้พูดถึงนะฮะก็จะมีการต่อสู้แบบกำจัดนะฮะอันไหนเอ่ยอันนี้เห็นเขาเขียนไว้ทางแฟนถุยเขียนไว้ทางแฟนเพจนะฮะว่ามีการต่อสู้จำกัดนะฮะแบบข้ามเซิร์ฟนะครับผมก็ไม่รู้ว่า ข้ามเซิร์ฟมันต่อสู้กันยังไงวะนะฮะหรือว่าผมอ่านไม่เคลียร์ดี นะฮะก็เห็นไหมก็รีได้แต่หน้าเก่าๆนะฮะ อาจจะแบบ ยังไม่มีอะไรให้อัปเดตเข้ามาก็ได้นะฮะอันนี้ไว้รอดูแล้วกันว่าต่อสู้กันยังไงนะครับผม แล้วก็จะมีระบบนะครับเพิ่มเครื่องประดับอีกนะฮะก็อันนี้ผมยังไม่ถึง VP 10 มั้งมันก็เลยไม่เห็นนะฮะเครื่องประดับนี่ผมก็ยังใส่กลางๆเลยเดี๋ยวจะให้ดูแล้วกันนะฮะ เนาะ V เราน้อยเนาะเดี๋ยวจะทำอะไรได้นะครับ เป็นการบวกนั่นเองนะฮะก็จะเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเพิ่มเติมมานะครับ ผมก็ยังไม่ถึง VP 10 เลยนะครับว่ายังไม่มีฟังก์ชันแบบเปิดเครื่องประดับใน VP 10ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะกดล็อกฟังก์ชันนะฮะกดอัปเกรดเครื่องประดับนะครับก็ผมก็ไม่ทราบเช่นกันนะว่าฟังก์ชันนี้มันคืออะไรนะฮะ งงมากเลยนะครับ <laughs> ก็อาจจะเพิ่มนี่ฮะประวัติประจนภัยนะครับผมพูดไปถึงนะพูดไปแล้วเนาะ เรามาดูนี่ดีกว่าแผนภาพนะฮะก็จะมีเมกานะครับเพิ่มมาใหม่2ตัวคือเมกานี่อ้าวไม่ใช่นะอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน นี่ก็เสียงดังอะไรเนี่ยปิดเสียงไม่ <laughs> แป๊บนึงนะครับขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะครับ ปิดให้หมดเลย นะครับ เรามาดูตรงแผนภาพดีกว่าว่ามีเมกาตัวไหนเข้ามานะฮะที่ผมเห็น อันนี้ก็จะเป็นเก็ทโคงะนั่นเองนะฮะใครที่แบบได้มาจากไหนฮะเก็ทโคงะนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีว่าเก็ทโคงะเนี่ยเอามาจากไหนนะฮะเดี๋ยวจัดแน่นอนนะฮะเก็ทโคงะขอให้ได้ขอให้โดนนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นสาย speed นะฮะสังเกตว่า speed นี่ก็จะมานำเลยนะครับ มันจะมีอยู่2ตัวเมกาเดี๋ยวขอไล่หาดูก่อนนะครับมันอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ย มันมีอยู่2ตัวไม่ใช่เหรอเดี๋ยวดูก่อนนะเมกาหรือเปล่าไม่ใช่2ตัวนะฮะเป็นมหากาฬนั่นเองนะไอตัวนี้ก็มาใหม่นะครับใครที่แบบ อยากได้นะฮะกาชมนะฮะก็ไปหามาได้นะฮะโอ้อย่างเท่นะฮะก็เป็นโปเกมอนนะครับกึ่งฉลามนั่นเองนะครับตัวที่เพิ่มมาใหม่โอ้โซกาลิโอนะผมที่เพิ่มมาใหม่นั่นเองนะครับใครที่อยากได้ก็อย่างเท่นะฮะโอ้โห เป็นโปเกมอนร่างสิงโตนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ลูนาร่านะครับก็เป็นโปเกมอนนะฮะคล้ายๆรูปพระจันทร์เลยเนาะ ค้างคาวผสมพระจันทร์นะฮะก็ไปหากันได้นะครับเป็นโปเกมอนธาตุพลังจิตแล้วก็ผีนะฮะซูกาลิโอนี่ก็จะเป็นพลังจิตแล้วก็เหล็กนะฮะโอ้โหอย่างเท่นะฮะซูกาลิโอก็ อย่างเท่นะครับมาใหม่ก็เช่นข้างล่างนี้นะฮะลิกิล็อกนะครับผมอ๋ออย่างเท่เลยนะครับก็จะเป็นสาย def นะสายป้องกันซะมากกว่าเลยนะครับนี่จะกะโกเลมเลยนะครับ แล้ว <laughs> ก็โปเกมอนเจ้าคริสตัลตัวนี้นะฮะโอ้อย่างเท่นะที่เคยเห็นกันนะฮะ เพิ่มมา4ตัวนี่เป็น robot ตัวนี้นะครับ อย่างเท่นะครับที่เพิ่มมาใหม่นะเรามาดูข้างล่างตรงนี้ดีกว่าว่ามีตัวอะไรเพิ่มมาใหม่นะฮะ อันนี้ก็เป็นเกณฑ์ของงานนะครับที่เป็นร่างหนึ่งนะฮะก็เป็นตัวที่2นะครับโอ้อย่างเท่นะฮะเรียกว่ายังเป็นกบน้อยฮะก็จะมีอยู่3ร่างนะฮะนี่เป็นเกณฑ์ของงานนั่นเองนะครับอ๋ออันนี้เป็นร่าง3นะฮะเมื่อสักครู่ก็เป็นร่างเมกานะครับผม ตัวนี้ก็จะเพิ่มมาใหม่เช่นกันนะฮะ ตัวนี้มีอยู่ประมาณ2ร่างนะฮะแล้วก็เป็นร่างมหากาพย์อีกร่างหนึ่งนะครับ ก็ไปหาอัพกันได้นะ ก็จะไม่มีร่างเมกานะครับตัวนี้มีหรือเปล่าก็ไม่ทราบเช่นกันนะครับผม เอาที่ดูมาก็ไม่น่าจะมีนะครับร่างเมกา พูดจนเจ็บปากหมดเลย <laughs> จะบ้าจริง ตัวนี้มีอยู่แล้วนะ2ตัวนี้นึกว่าตัวใหม่ปะโท มีไหนอีกตัวนี้นะครับก็มี spoil ขึ้นมานะครับเป็นโปเกมอนคอยาวนั่นเองนะฮะลูโนลัสนะผมก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับเป็น spoil ไว้ก่อนนะครับเป็นแผนภาพแล้วกันนะฮะตัวนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับ มาหากันได้นะครับผม มี spoil เยอะเลยนะครับสำหรับ patch ต่อไปนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะโอเคเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้จับแล้วกันเรามาดูว่านินจานะฮะ เจ็ดของงานนั่นเองนะฮะว่าได้มาจากไหนนะครับอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยเอาหายแล้วเนี่ย อยู่ไหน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 วะ อยู่ไหนอันนี้เป็นทั่วไปนะครับเมื่อกี้เมื่อสักครู่มันอยู่ไหนอ๋อตรงนี้ดีกว่าเรามาดูว่าได้รับจากไหนนะฮะไม่มีวิธีได้รับเลยนะครับอ๋อเซ็งเลยนะฮะว่าหาได้จากไหนน่าจะเป็นการสุ่มหรือว่าไม่ก็ชิปฮะเรามาดูเลยดีกว่าครับว่าชิปเนี่ยเพิ่มอะไรไหม ชิปก็เดิมๆนะครับไม่เพิ่มอะไรมามากมายเลยครับเรามาดูตรงนี้ดีกว่าว่าจะมีเก็ทโคงะให้เราจับหรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับ มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า ไม่มีนะฮะก็จะเป็นสิ้นสุดที่คิวเรมนะฮะ เฮ้ยมันเพิ่มตัวนี้เข้ามานะครับใช่หรือเปล่าน่าจะเพิ่มมาหรือเปล่าหรือว่ามีอยู่แล้วก็ไม่ทราบนะฮะในการ แบบจับระดับต่ำนะฮะก็ไม่ทราบว่าจะเพิ่มตัวนี้เข้ามาหรือเปล่านะฮะ เรามาดูระดับสูงนะฮะอ๋อฝนตกหนักนะครับก็จะเพิ่มเป็นเจโคงะนะฮะร่างหนึ่งนั่นเองนะฮะก็ไปสามารถจับกันได้นะครับอ๋อเรียกได้ว่าหาตั๋วระดับสูงนะฮะนี่ยาวเลยนะครับก็ <laughs> นะฮะใครที่อยากจับนะฮะเจ้านินจาตัวนี้นะครับก็ร่างหนึ่งฮะหาตั๋วระดับสูงนะฮะในฝนตกหนักมากนั่นเองนะครับไปหาจับกันได้นะฮะในตั๋วระดับสูงนะครับผมโอเคเลย <coughs> จะกระแทกเสียงทำไมวะเนี่ยตอนนี้มีหิมะนะฮะตกหนักมากนะครับก็เวลา สองทุ่มสิบสาม ถึง สามทุ่มสิบสาม นั่นเองนะครับผม <coughs> แค่นี้นะครับ เราจะพูดถึงเรื่องอะไรต่อ ND นะครับ <laughs> ไม่มีอะไรพูดนะฮะก็ VP นะครับระบบรายวันนะครับเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นถุงเงินอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เป็นเพิ่มการ์ดกวาดล้างให้กับสายฟรีนะครับ VP 0 นั่นเองนะครับก็ไปกดรับกันฟรีๆ VP 0 กันได้นะครับก็จะได้มีการ์ดนะครับกวาดล้างนะครับรายวันนะฮะจำนวนมหาศาลกันเลยทีเดียวนะครับใช้นะฮะก็จะไม่ได้ต้องไปลำบากหาอะไรกิจกรรมอะไรอีกมากมายนะครับนะตอนนี้ผมก็มีน้อยนะครับประมาณ 999 กับบวกอีก577 75 77 บาทให้เรา เอาละครับก็ ตอนนี้มีเรื่องอะไรที่จะพูดอีกนะฮะก็ ด่านผจญภัยผมพูดไปยังด่านผจญภัยผมน่าจะพูดไปแล้วเนาะ โอเคก็มีเอนเต้นะครับก็สามารถไปผ่านกันได้เนาะถ้าใครอยากได้เอนเต้นั่นเองนะฮะ แต่ที่สำคัญเลยมีระบบชุดนี่ก็ VP5 นะฮะแล้วแต่ว่าใครมีตังเหลือก็ จัดไป น้องๆนะครับบอกว่าพลังถึงเท่าไหร่นะฮะตอนนี้ก็พลังอยู่ที่ 750,000 อยู่เลยครับช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาอะไรเล่นเลยนะฮะสังเกตได้ว่าพลังงานนี่ยังอยู่เหมือนเดิมเลยฮะ login ก็ยังไม่ได้ login เนาะ วันนี้น่าจะแบบ ชดเชยอะไรบ้างนะฮะสำหรับผู้เล่นนะฮะเพราะว่าปิดเกินเวลานะครับ <laughs> ก็พอสมควรเกินเวลามาไม่กี่นาทีนะไม่ต้องไปโทษเขาเลยฮะเขาก็คงเตรียมอะไรมานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ขาด login เป็นนี่เลยเวลา 12 นาฬิกาถึงบ่าย 2 นั่นเอง 14 นาฬิกานะครับผมก็ขาดไปนะ จะพูดถึงอะไรต่อดี ก็สำหรับตรงนี้นะฮะความสำเร็จนี่ผมอัพมาแล้วนะฮะก็จะมีให้กดรับใหม่นะครับประมาณนี้เลยนะฮะตอนนี้เงื่อนไขเลเวล 80 นะครับโอ้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวไม่นานนะอีกประมาณ 4-5 เดือนนะครับ <laughs> นะฮะ โอ้โหเขาทำยังไงให้เวลขึ้นแบบพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดเลยว่า แม่งเวลยังกระจรวดนะครับ นี่เห็นไหมจากที่ผมไปสุ่มการ์ดมาก็จะได้การ์ดมาเยอะเลยเห็นไหม โคตรเยอะเลยนะครับโอ้โหแป๊บเดียวนี่การ์ดระดับต่ำแล้วฮะโอ้มีเยอะมากนะครับ นี่อัพไปเลยนะฮะ เห็นไหม ก็อย่างเจ๋งนะฮะก็ความสนิทนี่ก็จะได้อัพตามเลเวลตัวละครที่เกริ่นไปไว้ตอนแรกๆนะฮะว่าอัพถึงเลเวล90นะฮะถ้าตันเลเวล90ปุ๊บตัวละครนะหมายถึงตัวละครตันเลเวล90ปุ๊บค่าความสนิทเนี่ยจะอัพถึงประมาณ90นะฮะแล้วก็เป็น skill อีกก็จะอัพเป็นเลเวล90นะฮะถ่ายทอด skill ก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากเห็นของผมนะฮะมีสีม่วงอยู่อันเดียวเองโคตรกากเลยเขาบอก <laughs> นะครับ มีคนซื้อชุดไปแล้วนะฮะเห็นว่าเป็นฟาร์มูเมนนั่นเองนะฮะ เครื่องประดับนะฮะก็จะไม่มีอะไรมากมายนะฮะไม่เห็นมีระบบอะไรเข้ามาใหม่น่าจะเป็นระบบ VP10 นู่นนะฮะถึงจะดูได้นะครับ ระบบตีบวกก็ตรงนี้ก็ไม่เห็นมีอะไรอย่างเลยนะครับ <laughs> นะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับโปเกมอนหลักๆที่ผมก็จะใช้นะครับเป็น นี่แถวบนเลยนะครับแถวบน ประมาณนี้ฮะ5ตัวนี้เลยนะครับสำหรับแนะนำเล็กๆน้อยๆแล้วกันสำหรับคนเติมวีน้อยนะครับหรือว่าไม่ได้เติมอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ก็สามารถ เอาตามผมก็ได้นะเอาตามผมก็อัพเป็นยิมนะฮะเป็น Attack กับ Speed ก็พอนะครับประมาณนี้นะครับอัพนะ เนี่ยพูดหน้าพูดถุยเนี่ยพูดมากเนี่ยน้ำลายฟูมปากเนี่ย ที่ <laughs> เป็นหมาบ้าอยู่แล้วเนี่ย แค่นี้แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำฮะระบบใหม่ว่ามีอะไรใหม่เข้ามาบ้างนะครับแค่นี้แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย